ลากเขายังไงผมไม่มีไม่มีเชือกด้วยวันนี้ มี diff lock ก็พอแล้ว ถึงว่าจะลากเขายังไงผมไม่มีเชือกด้วย
เวลามีสามคันอ่ะจัดกระบวนให้พี่เขาเลย
เอาขึ้นไปเลยไหม ซ้าย เออมันต้องอย่างนี้เมื่อกี้พาไปไหนก็ไม่รู้ ตาม
โอ้ย เฮ้ยอุ๋ยไปลุยก็ต้องลุยดิ ใส่ขับสองไง อุ๋ยมาเลยนะอุ๋ยมาเลย แล้วตายขยับขึ้นมาเลย ไม่เราไปลายขวาก่อนดิลายขวาก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย
มาแบบผมเลย แต่ผมมาไงเมื่อกี้มาลงนี้ใช่ไหมแล้วขับขึ้นมา โหสบายยังไม่ได้มีแข็งข้างล่างอ่ะ
นาแบงค์เราถ่ายผมด้วยนะครับนาแบงค์
ครับผม
ไม่มีอะไรมาเลย ไอ้บิ๊กไม่มีอะไร โอ้โหแม่งร้อง
คัดคัดคัดไม่หมดกินกินหึงเลย
มากับผมเลย ผมมาไงเมื่อกี้มาลงนี้เนี่ยแล้วขับขึ้นมา โหสบายยังไม่ได้มีแข็งข้างล่างอ่ะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรมาเลย ไม่บอกก็เสียงเครื่องยังไงเลย ไม่มีเหรอ
เออถอยหน่อย
ถอยถอยถอย
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวถอยมาใหม่แล้วเมื่อกี้มือถือมันมันดับ อะไรวะติดแค่นี้เองเหรอโอ
เฮ้ย้ ตาย
ไม่ได้ใช้กำลังเลย
เฮ้ยทำไมทำไมแบงค์ง่ายแบงค์ง่ายขนาดเนี้ย
อ่าเดี๋ยว เฮ้ยหักขวาหน่อยพวงมาลัยตรงเนี่ยอย่าหลงพวงมาลัยเนี่ย
โน่นโน่นโน่นเป๋มาเลย
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวถอยมาใหม่
ไม่ต้องตัดสินใจกันนานแล้วไปซ้ายไปขวา
อะไรนะ
ปัง
มันง่ายไปมันง่ายไปถอยถอยถอยมันง่ายไป
ไฟไฟท้ายผมอะ คือจะเก็บไฟท้ายผมแล้ว โอ้โหเนี่ย กี่ กี่มิลวะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยนี่ไอแบบนี้เลยที่ผมชนตูดตะลักอ่ะทุ่ม
ไปดูเอง
อันนั้นเขาจะถอยหรือเขาจะมาเนี่ย
มาดิ ถอยมา
ตอนนี้น่าสนุกกว่านะตายทางซ้ายน่าสนุกกว่าครับผมแนะนำมาทางซ้ายดีกว่า
ซ้ายดิผมซ้าย
มันต้องเร่งเบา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 
อ่าลายนั้นแหละลายขวานั่นแหละลงมาเลย
ตรงนี้นะครับ
อ่าลงมาเลยลงมาเลย
ผม
จะตรงหรือซ้าย
ตรงมาตรงมา
ใจเปล่านะหน่วยใจเปล่า เบาเดินเบาเดินเบาเดินเบาเออเดินเบาเบาโอเคสบายสบาย
โอเคให้อยู่ครับ
เอาไปมานี่อย่างเงี้ย ไอ้อ้อมมาโคตรไกลเลย ตายแล้วตาย
อย่างเร็วอย่างเร็ว
โอ้โห
ผมไปผมเข้ามาทางนี้ ตามมาอุ๋ยใช่ไหม ตามมาอุ๋ย ไอ้ตรงแยกเก้าอี้ใช่ไหม เออผมตอนแรกก็ว่าจะตรงแหละ
ล้อรถไป
ล้อรถผมไงแล้วผมก็ถอยกลับ
โอ้ย มันลากโคนเนี่ย
เละไหมเละไหม
ไม่เละแต่จะลบลึก
เออ ผมเห็นแล้ว เล่นโคนที่มันกว่าเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ่าอาจหน้ากันข้างบนอ่ะ